สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามารีวิวโครงการบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดระดับพรีเมียมที่กำลังมาแรง ในย่านบางนากันค่ะ กับ The Treasure Gold บางนากม สามสิบสี่ ที่นี่ตอบโจทย์ทั้งการอยู่อาศัยและก็การลงทุนระยะยาว จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นบริษัทแพทโก้แพลตินัมค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านไปจนถึง สิบเอ็ด ล้านเลยนะทุกคนถือว่าคุ้มสุดๆเลย เมื่อเทียบกับทำเลแล้วก็ฟังก์ชันบ้าน และทำเลที่ตั้งก็คือเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีจากกรุงเทพ ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์สนามบินสุวรรณภูมิ และยังเป็นแหล่งเศรษฐกิจใหม่ของภาคตะวันออกอีกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งที่นี่เขาจะมีแบบบ้านให้เลือกถึง สาม แบบค่ะ แบบแรกจะเป็นแบบ Double Diamond บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว แบบที่ สอง จะเป็น Blue Diamond บ้านเดี่ยวพรีเมียม และแบบสุดท้ายค่ะ เป็น Grand Diamond บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ หรือที่ทุกคนกำลังรับชมกันอยู่ตรงนี้ ทุกแบบออกแบบมาสไตล์ผสมผสานความหรูหราและฟังก์ชันการใช้งานที่ลงตัว มีห้องใหญ่ ครัวกว้าง และห้องน้ำในตัวทุกห้องด้วยนะคะ โถงบ้านคือกว้างขวางและโปร่ง สัมผัสแรกคือรู้สึกถึงความอบอุ่นจากวัสดุแล้วก็โทนสี ห้องนั่งเล่นก็มีพื้นที่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือว่าจะจัดปาร์ตี้เล็กๆกับเพื่อนก็ได้ ห้องครัวออกแบบมาแบบ Open Plan นะคะ เชื่อมต่อกับห้องรับประทานอาหารเลย เคาน์เตอร์ครัวคือกว้างมาก มีที่เก็บของเยอะมาก เหมาะสำหรับคนชอบทำอาหาร รวมถึงติดตั้งวัสดุคุณภาพดีทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ ในส่วนของชั้นล่างนั้นเขาก็ยังมี one bedroom นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นห้องทำงานเอาไว้ work from home ก็ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันชั้นบนบ้างนะคะ ขึ้นมาชั้นบนจะเจอห้องใหญ่ขนาดกว้าง พร้อมห้องน้ำในตัว มีการจัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว และนี่จะเป็นห้อง master นะคะ ที่ทุกคนจะได้เห็น ซึ่งห้องกว้างมาก ใหญ่มาก และสัมผัสแรกที่เข้ามาคือให้ความรู้สึกน่านอนมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ เขามีบานกระจกใหญ่แบบนี้ ให้ความรู้สึกโปร่งสดชื่นกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ในส่วนโซนอื่นๆของห้อง master เราสามารถ built-in เป็นห้องเก็บของเก็บเสื้อผ้า ห้องแต่งตัวได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่จุใจมากจริงๆค่ะทุกคน ห้องน้ำออกแบบสวย มีอ่างอาบน้ำและพื้นที่แยกส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งอย่างชัดเจนเลยค่ะทำให้ใช้งานง่ายและดูแลรักษาง่ายอีกด้วยนะคะทุกคน และนอกจากนี้ยังมีส่วนอื่นๆ พื้นที่อื่นๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนอีกหลายห้องสำหรับสมาชิกในครอบครัว พื้นที่สำหรับทำงานหรือห้องอเนกประสงค์ รวมถึงระเบียงที่สามารถชมวิวสวนส่วนกลางได้อีกด้วย โดยรวมบ้านที่นี่ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่งแล้วก็ครบครันเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการบ้านดีไซน์ทันสมัย พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากจริง ๆ ค่ะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาชมบ้านจริง สามารถติดต่อสอบถามที่ Facebook Fanpage ของโครงการ The Treasure Gold บางนากม สามสิบสี่ ได้เลยนะคะ ที่สำคัญเดินทางสะดวกมาก ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีจากกรุงเทพ รวดเร็วสะดวกสบายด้วยทางด่วนยกระดับ ลายล้อมด้วยความสะดวกสบายที่ให้ได้ทุกความต้องการ และมาเป็นเจ้าของบ้านสุดหรูกับ The Treasure Gold บางนากม สามสิบสี่ ด้วยกันนะคะทุกคน